गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
สำนักเพ่งฌานปรมโนมโนมยิทธิ ขอเชิญท่านฟัง ธรรมกถาที่ได้หายสาบสูญจากโลก มาแล้วประมาณ สองพัน กว่าปี ซึ่งเป็นธรรมที่ลึกซึ้งสุขุมคัมภีรภาพ ยากที่ใครในแหล่งล่าฟ้าดินนี้จะแสดงได้ บรรลือสีหนาทโดย หลวงปู่ สาวก โลกอุดรธรรมปาโล
अंतरंग शांत धरित जीवनातले सकल मलिन
ขอเชิญท่านฟังได้ณบัดนี้
अखिल भुवन उजळनाथ प्रेम भक्ती दे। करी सशक्त करी समर्थ हे नरोत्तमा।
ॐ नमो तथागताय नमो।
นี้ก็ตามเคย หลังจากไอ้ทำวัดสวดมนต์ ไอ้ ได้พากันสวดไอ้พระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรทุกวันเป็นประจำเป็นต้นมา วันนี้ หลวงปู่สาวกโลกอุดรก็ใคร่จะเตือนสติ คณะผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ที่ไอ้ถือหรือนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์ มันเป็นธงชัยของพระอรหันต์ทุกคน หากแม้นว่า ผิดพลาดพลั้งไป บางคนบางทีนะโดยเฉพาะเจาะจง จะได้สติเพิ่มขึ้นไปอีกเพื่อสร้างสมบารมีธรรม ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป พระองค์พูดไว้พระองค์ตรัสไว้แล้วว่าไอ้คนไม่มีไม่ทำความผิดนั้นไม่มีในโลก นักปราชญ์คนไหนก็เหมือนกันกล่าวไว้เช่นนั้นก็เป็นจริงอย่างนั้น คนไม่เคยทำความผิดไม่มีในโลก คนไม่เคยทำความผิดก็มีแต่คนตายเท่านั้นถ้าคนเป็นคงจะมี จะมีบทกลอนเข้ามาแทรกอย่างอย่างเช่นเคย ไอ้ที่หลวงพ่อบอกแล้วว่าไม่ได้แต่งเพื่อ ให้สละเพราะพริ้ง หรือว่าการเชื่อมวรรคเชื่อมตอนไม่เหมือนสุนทรภู่ แต่แต่งเพื่อให้ประกอบกับเทศนา ลีลาเทศนาโวหารเท่านั้นแต่งคือว่าเชื่อมรวดเดียวไปทั้งสี่ตอน เพื่อประพันธ์เป็นไหนประกอบในการเทศ เตือนสติผู้ปฏิบัติเท่านั้น ทำกิจใดเพราะใจกามตามบังคับ กามโขกสับให้อับจนดิ้นรนหา ฤทธิ์ของกามตามเผาลนมืดมนตา ฤทธิ์ตัณหาพาคนดิ้นจนสิ้นใจ ทำกิจใดก็เพราะใคร่ในโคตรกาม ทุกรูปนามตัวกามนั้นมันบังคับ กามพาใคร่ใจวุ่นวายจนตายดับ สัตว์อาภัพคับแค้นใจไปจนตาย ใจวุ่นวายเพราะนายกามตามบัญชา กามตัณหาพาเวียนว่ายทั้งชายหญิง ทะเลกามนามโคตรพานมารตัวจริง สัตว์ชายหญิงวิ่งกล่อมเหทะเลกาม โลกทั้งสามกามมันเผาเมาไม่จบ รูปกามภพมันลบลนคนทั้งผอง อรูปภพยิ่งรบจิตคิดหมายปอง ใครหลงข้องต้องอับปลางกลางทะเล จากหลวงปู่สาวกโลกอุดรตามเคย ในบทกลอนนี้ก็บ่งบอกแล้วว่า สรรพสัตว์อันสมมุติเรียกชื่อว่าเป็นมนุษย์หรือคนนั้น ไอ้ผู้ที่ยังไม่พ้นทุกข์ไปได้ ก็ยังเวียนวนทนทุกข์ข้องอยู่ในหมู่กามทั้งนั้น คือว่าทำจิตใดก็แล้วแต่ว่างั้นเถอะ จะเป็นไอ้ การเรียนทางโลกก็ดี ตั้งแต่ไอ้ นั่นแหละประกอบวิชาชีพต่างๆนานา ก็เรียกว่าเพื่อประโยชน์ของหมู่กามทั้งนั้น เพราะกามมันบังคับให้เวียนว่ายตายเกิด สัตว์ทั้งชายหญิงนี่จึงวิ่งกล่อมเหทะเลกาม ทะเลกามมันเผาหล่นไม่จบโลกทั้งสามหมายถึงว่า ไอ้กามมาภพอรูปภพกามมาภพรูปภพอรูปภพ ไอ้รูปภพกามมาภพเหล่านี้มันลบลนคนทั้งผอง อรูปภพก็ได้อยากได้เวทนาได้ความสุขเนี่ยมันลบจิตคิดหมายปอง สัตว์ใดหลงคล่องต้องเอาปลางกลางทะเลกลางทะเลของหมู่กาม ฉะนั้นเป็นข้อเตือนสติ ของเราเหล่าท่านนักปฏิบัติธรรมในวันนี้ ก็บ่งบอกอยู่แล้ว ทุกๆท่านนะนะถึงหลวงพ่อจะมาอยู่วัดป่าศรีรัตนพุทธาราม ก็เรียกว่า มาเป็นประธานสงฆ์ ไอ้เพียรพยายามที่ว่า จะทำเป็นตัวอย่าง ในการอะไรก็ให้คณะลูกศิษย์ลูกหาหรือญาติโยมมองดู ว่าเป็นคนเช่นไรปกติแล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะ หลวงพ่อไม่ว่าไปอยู่ที่ไหน อยู่วัดป่านาเบี้ยก็ดีถ้าไปอยู่กุฏิข้างบนนั้น เมื่อฉันเสร็จแล้วอยู่ที่ศาลานะ หลวงพ่อก็ให้ศีลให้พรโยมแล้วก็ ฉันเสร็จเขาล้างถ้วยล้างชามนะเดี๋ยวเขากินข้าวปลาอาหารในศาลา หลวงพ่อก็ขึ้นไปข้างบนเลยไม่มีการเกี่ยวข้อง ทำอยู่อย่างนี้ ทำอยู่อย่างนี้ตลอดถึงห้าปี <coughs> ไปชีวิตของหลวงพ่อจึงว่าการประพฤติธรรมกรรมฐานถึงจะลุ่มลุ่มดอนดอน แต่กล่าวกาละครั้งหนึ่งนะ <coughs> ไปเริ่มต้นไปอยู่ที่จันทบุรี วัดเขาช่องลม ที่ว่าเป็นดินแดนที่โหดร้ายทารุณที่สุดเรื่องโรคไข้มาลาเรีย หลวงพ่อก็ผ่านอุปสรรคไปได้พอจะเข้าไปอยู่วัดอ่างหิน ในตัวเมืองจันทบุรีนั้น อาจารย์รอดซึ่งเป็นในบ้านเกิดเมืองนอนของท่านอยู่ที่นั่นท่านก็วัดอ่างหินไม่มีใครอยู่ได้หรอก เขาเคร่งครัดในทางพระวินัยมาก ไม่มีใครอยู่ได้เขาบอก อาจารย์นั้นเนี่ยท่านเป็นพระครูด้วย นี่พระพระครูไอ้ ศรีจาลาวิมลหรืออะไรลุงพ่อก็ลืมนะมันนานมา เป็นผู้เคร่งครัดในพระวินัย แต่หลวงพ่อก็เฉยๆ <coughs> เมื่อเข้าไปอยู่สัมผัสแล้ววัดอ่างหินนั้น อาจารย์รอดมาถามทีหลังว่าเป็นไงหลวงพี่เข้าไปอยู่วัดอ่างหิน หลวงพ่อก็ตอบว่า ไม่มีอะไรเคร่งครัดเลย มีแต่หลวงพ่อนั้นจะเพิดเอาอยู่เรื่อย คำว่าเคร่งครัดของสายตาของชาวบ้าน กับพระกรรมฐานนั้นมันต่างกัน เขาเคร่งครัดเฉพาะกิจนิมนต์เท่านั้นให้เพียบพร้อมกัน อะไรทำนองนี้เพราะกิจนิมนต์มันบ่อย พอตีละครังทับก็ให้รวมกันอยู่ที่รถเลยเพราะรถมันมาเป็นทำนองนั้น <coughs> ไปเคร่งครัดในทำนองนี้ และอีกประการหนึ่งที่หลวงพ่อตั้งกฎตั้งระเบียบขึ้นมาหลายอย่าง ไอ้ ก็เพื่อไอ้ ไอ้เพื่อบั่นทอนกิเลสของไอ้ หมู่เหล่านั้นเอง จะรู้ว่า เป็นเช่นไรก็ให้พิจารณาเอา เช่นนี้ ไอ้ก็บ่งบอกแล้วว่า อย่างหลวงพ่อพูดเมื่อคืนนี้แหละ เป็นภาษิตของหลวงพ่อแต่งขึ้นมาไม่ใช่ภาษิตของพระบรมศาสดา นัตถิตัณหาสมาภาแสงสว่างเสมอด้วยตัณหาไม่ได้มีนะ คือว่ามันจูงใจไปได้ อำนาจของตัณหาราคะ เหล่านี้เป็นต้น สัตว์ชายหญิงนั้นหนีไม่พ้นหนีไม่พ้น หลวงพ่อก็จะขอย้ำอีกว่า ถ้าความต้องการอยากจะหนีของเราไม่มีจริงๆไม่เป็นอธิบดี ไม่มีนิพพิทาความเบื่อหน่าย ในชีวิตอันที่ผ่านมาหรือชีวิตปัจจุบันนั้น จะหนีไม่พ้นเลย นะถ้ามันเกิดนิพพิทา เปรียบเสมือนหนึ่งคนหลงทาง หมายความว่าเขาเบื่อหน่าย บ้านเกิดเมืองนอนของตนเองว่ามีแต่โจรผู้ร้ายมีตั้งแต่ การไม่อยู่ดีมีสุขมีภัยนานาชนิดเบียดเบียน อยากจะหนีจากบ้านเกิดเมืองนอนของตน อันมีแต่ความเล่าร้อนกระวนกระวายเขาเดินทางข้ามป่าเขาลำเนาไพร หวังจะไปหานครอันสงบโสดสุขร่มเย็น แต่ไม่รู้ว่านครอยู่ข้างหน้าเป็นเช่นไร มันอยู่ที่ตรงไหน ทีนี้ก็สมมุติว่ามีกระทาชายนายหนึ่งไปบอกว่าอย่าไปข้างหน้าเลย เราหาหมดแล้วไม่เห็นนครข้างหน้าออกจากป่าดงพงทึบไม่ได้ แต่ร่องรอยในการเดินกลับบ้านเก่าของเรามีอยู่ เราควรจะ กลับไปบ้านเกิดเมืองนอนของเราดีกว่าอะไรทำนอง ถ้าผู้นั้นตัดสินใจอย่างแน่วแน่เลยเขาจะไม่เชื่อฟังคำของไอ้ กระทาชายนายมาบอกนั้นเลยเขาจะพยายามดันด้น ไปตายเอาดาบหน้าให้ได้ฉันใดก็ฉันนั้น การประพฤติธรรมกรรมฐานในยุคปัจจุบันนี้ จะเห็นได้ว่านักประพฤติธรรมกรรมฐานหรือนักบวช ในศาสนาพุทธของเราไม่ว่า ฝ่ายภิกษุสามเณรหรือฝ่ายอุบาสกอุบาสิกาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหมดสมัยมรรคผลนิพพานแล้ว อะไรทำนองนี้พูดในในเชิงลบ พวกเหล่านั้นเขาไม่รู้ว่าเป็นเช่นไรมรรคผลนิพพาน อย่าลืมหลวงพ่อก็ยังเตือนว่า ดอกบัวสีเหล่า อินทรีย์สี่เหล่านั้นดอกบัวสี่เหล่านั้นยังมีอยู่ในโลก อาจจะน้อยมากต่างกัน กับครั้งพุทธกาล ครั้งนี้อาจจะไม่มีเสียเลยมีน้อยนิดเดียวก็ก็เป็นได้ อันนี้ขอให้เข้าใจอย่าเอาใจเรา ไอ้ไปเปรียบกับใจเขา อย่าเอาใจเขามาเปรียบกับใจเรามันจะผิด เช่นมีโยมถามหลวงพ่อคนหนึ่งอยู่ที่จันทบุรี เขากำลังกินเงาะอยู่ เขาก็บอกว่าหลวงพ่อ คงไอ้เมื่อไหร่จะสึกคงจะสึกอยู่นอกเขาว่า หลวงพ่อตอนนั้นก็ยังนุ่มอยู่ หลวงพ่อก็บอกว่าโยม เดี๋ยวนี้โยมกำลังกินเงาะอยู่ใช่ไหม นึกหรือว่าอาตมานี้จะอยากกินเหมือนโยม อย่าเอาใจตัวเองไปเปรียบกับใจคนอื่น นี่หลวงพ่อให้คติเขาเช่นนี้ ฉันใดก็ฉันนั้นผู้หาผู้หาทางพ้นทุกข์ จะไม่เบื่อหน่ายคลายกำหนัดเอาเสียหรือ เราเกิดมาแล้วทุกภพทุกชาติไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติ พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าคนเรานั้นเกิดมาแล้วไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติ จนกระดูกของแต่ละคนนั้นมาดแม้นว่าจะเอามากองกันเข้านี้ก็ ยิ่งใหญ่ทับถมแผ่นดินเท่าโลกา ทั้งโลกนี้ก็ไม่ปาน เมื่อเกิดมาพบพุทธคำสอนแล้ว มีสัตบุรุษผู้สอนในทางที่ถูกที่ถูก ถ้าเราทำยังไม่ได้ก็พยายามเพียรทำไป พยายามเพียรทำไปจนสุดฤทธิ์สุดกำลัง เอาชีวิตที่ว่ามอบกายถวายชีวิตเลยทีเดียว นะ มันก็ ถึงเวลาทำนี้ยังไม่ได้ผล มันก็ได้ผลไปอยู่นั่นแหละทีละเล็กทีละน้อยอยู่ สมัยหลวงพ่อผู้ทำกรรมฐานก็เหมือนกัน ไม่รู้เลยว่าผลจะลงเอยแต่ประการใดหลวงพ่อยังทำเอา ตลอดถึงห้าปีกับอีกหนึ่งเดือนโดยไม่มีครูบาอาจารย์เป็นตัวบุคคลในยุคปัจจุบัน แต่อาศัยในคัมภีร์ในพระไตรปิฎกที่ตนเองเคยได้ร่ำเรียนมามั่ง ก็แสดงว่าพระบรมศาสดาและพระยุคลนั่นแหละ ไปเป็นบรมครูของหลวงพ่อหลวงพ่อไม่ได้ปฏิเสธ ถ้าครูบาอาจารย์เป็นฝ่ายตัวบุคคลแล้วไม่มีในวิธีเพ่งฌาน มีแต่ครูบาอาจารย์ในฝ่ายรูปนาม คือยุบหนอพองหนออะไรเหล่านี้เป็นต้นมีอยู่สัมมาอรหังเหล่านี้มีครูบาอาจารย์ เป็นตัวบุคคล อันนี้ก็ขอให้เข้าใจ ฉะนั้นทุกคน ไอ้ที่หลวงพ่อไม่ได้พานั่งสมาธิก็เป็นสมาธิไปในตัวระหว่างเราสวดมนต์สวดพร ก็รีบขนขวาย ก็แล้วแต่คือว่าหลวงพ่อมองดูอยู่ว่า ให้แล้วแต่ความสมัครใจ ว่าจะถึงขนาดไหน เรียกว่าเราเกิดมาพุทธพบพุทธคำสอนแล้ว เรามีบิดามารดา ปู่ย่าตายายวงศาคณาญาติ สอนมาในทางที่ดีที่งามแล้วเมื่อมาพระพุทธศาสนา ก็มีครูบาอาจารย์เพิ่มเติมเข้าไปอีกในทางที่ถูกที่ต้อง ใครจะขนขวายมากน้อยนั้นก็ขึ้นแต่ ขึ้นก็ให้ขึ้นแต่ละท่านจะขนขวายเอา ฉะนั้นบางครั้งบางขณะหลวงพ่อก็หยิดหนาระอาใจเหมือนกัน ในเรื่องเหล่านี้หลวงพ่อมองมองภาพพจน์ต่างๆนานา ในเรื่องสั่งสอนเพราะว่าหลวงพ่อรู้ดี ไม่ได้โทษใครคนใดคนหนึ่ง โทษว่าสมัยนี้มันเป็นเช่นนี้คือว่า ความไม่ต้องการอาจจะมี ของแต่ละคนความไม่ต้องการ คือว่ามันไม่เป็นใหญ่ไม่ได้เป็นอธิบดี ในใจส่วนลึกของเราส่วนลึกๆไม่มีความเจ็บแสบ เครียดแค้นชิงชังให้ชีวิตอันโสโครกโสมมที่ผ่านมา ไอ้ตัวเสพเจ็บแสบตัวนี้มันไม่ได้เป็นต้นทุน มันจึงเห็นโลกเป็นสีวิไลหอมหวนอยู่ลำไป ทั้งๆที่ไอ้ ถ้าผู้มีปัญญามองภาพพจน์ที่ถูกต้องแล้วก็จะเห็นได้ยุคปัจจุบันนี้เป็นเช่นไร ว่าการปฏิบัติธรรมของฝ่ายภิกษุสามเณรก็ดี การเป็นอยู่การครองฆราวาสวิสัยก็ดี เรียกว่าชีวิต เรียกว่าแทบไม่มีชีวิตเป็นตัวเป็นตนของเจ้าของเลย ทุกวันนี้การอยู่ครองเรือนนั้นลำบากมาก ฉะนั้นพุทธศาสนาของเราในยุคนี้ จึงทำให้ผู้ปฏิบัติบางท่านบางครั้งที่ตั้งใจดีอยู่ มีหลายสำนักตามกิตติศัพท์ได้ยินข่าว แต่ก็ไปติดครูบาอาจารย์ซะเป็นส่วนมากนี่แหละท่านว่า ไม่ได้เป็นพหูสูตรไม่ได้มีการศึกษามากไม่มีการฟังมามาก คือว่าถ้าเข้าไปสำนักไหนแล้วเขาสอนยังไงก็อย่างนั้นเลย ไม่มีข้อพิสูจน์ที่จะมาสรุปลงได้ในแนวทางประพฤติปฏิบัติ ให้ถูกต้อง จึงพากันวกไปวนมาติดตายตามสายครูบาอาจารย์ของตนเอง ฉะนั้นครั้งพุทธกาลก็มีอย่างหลวงพ่อเล่าเมื่อคืนนี้ก็จะพูดเพิ่มเติมอีก อย่างประวัติของพระเจ้าอโศกมหาราชนี้ท่านก็ เรียกว่าเป็นผู้ทนุบำรุงพุทธศาสนามากมายก่ายกอง และก่อนสมัยของพระเจ้าอโศกนั้น ประเทศอินเดียนั้นนะประเทศอินเดีย เป็นประเทศที่มีศิลปวัฒนธรรม เรื่อยมีศาสนาก่อนประเทศใดๆในโลกเลย เรียกว่าทางวิทยาศาสตร์ก็ดีก็คงจะรวมอยู่ที่ประเทศอินเดียหมด ไปตามคัมภีร์จารึกไว้แล้ว ฉะนั้นในประเทศอินเดียจึงไง มีความอยู่ดีมีสุขสมบูรณ์ในพืชพันธุ์ธัญญาหารตั้งแต่ก่อนมา ทีนี้พวกฝรั่งมังค่าพวกเหล่านั้น มีนิสัยตรงกันข้ามมีนิสัยตรงกันข้าม หมายความว่า เข้ามาเล่าเรียนเอาไอ้คัมภีร์ในพุทธศาสนาแล้วยังไม่เพียงพอ แต่ยังมายึดเอาไอ้ประเทศอินเดียอีกด้วยยึดเอาคัมภีร์ไปอีกด้วย ทั้งและประเทศจีน ประเทศอินเดีย พอพระองค์ปรินิพพานไปแล้วจึงแตกเป็นสิบแปดนิกายอย่างหลวงพ่อว่า นะ แตกเป็นสิบแตกออกเป็นเสี่ยงเลย หมายความว่า ไม่มีคนประพฤติธรรมกรรมฐานจนบรรลุถึงนิโรธธรรมญาณ หมายถึงองค์ฌานสัญญาเวทยิตนิโรธ พระพุทธศาสนาของเราจึงเสื่อมสูญมรรคผลนิพพานไปเลย ตั้งแต่สังคายนาประมาณว่าครั้งที่สาม อย่างช้านะเป็นต้นมา ทีนี้การเล่าเรียนศึกษาเล่าเรียนนั้นในครั้งพุทธกาล อย่างพระเจ้าโศกมหาราชนี้ ท่านก็เล่าเรียนจบถึงสิบแปดสาขานะสิบแปดเพศเหมือนกันพระบรมศาสดาเหมือนกัน จะจะสังเกตเห็นได้ว่าประเทศอินเดียนี้ ได้รุ่งเรืองทางวัฒนธรรมและศิลปศาสตร์วิทยาทุกอย่างเลย วิชาที่ศึกษากันอยู่ในสมัยนั้นคือศิลปศาสตร์สิบแปดสาขาสิบแปดประการ คือ หนึ่งสูติคือความรู้รอบตัว สอง สัมมติความเข้าใจระเบียบสามสังขยา วิชาคำนวณ สี่โยคะ หรือยันตระศึกษาการใช้เครื่องยนต์กลไก ห้านิตินิติศาสตร์กฎหมาย หก วิเศสิกา พนิชยการ เจ็ดคันทัพพาวิชาฟ้อนลำขับร้องแปด คณิกาวิชากายบริหาร เก้า ธนุไอเพทาวิชายิงธนูสิบ ไอปูรณาวิชาโบราณคดีสิบเอ็ด ไอติกิจฉาวิชาแพทย์สิบสอง อิติหาสาวิชากาศ สิบสามโชติดาราศาสตร์สิบสี่มายา ไอ ตำราพิชัยสงครามสิบห้าเหตุ เหตุศาสตร์วิชาหาเหตุผล ไอสิบหกเกตุวิชาพูด สิบเจ็ดมันตาวิชามนสิบแปดศรัทธา ไอ้ไวยากรณ์การใช้ภาษา รวมทั้งสามไอ้ไตรเพศด้วย เช่นยุลเพศหรืออะไรทำนองในสามเวทอธรรมเวทเหล่านี้เป็นต้น จะสังเกตเห็นได้ว่าในคัมภีร์ที่จารึกไว้ เช่นวิชาคำนวณเหล่านี้เป็นต้นก็ล้วนเป็นวิทยาศาสตร์ทั้งนั้น แต่พวกฝรั่งมังค่า <coughs> พวกนั้นหัวดี พวกนั้น เรียกว่าหัวขี้โกง พอมีคนไปเผยแพร่พระภิกษุสงฆ์ไปเผยแพร่พุทธศาสนาถึงประเทศตน หรือตนเองได้เข้ามาศึกษา พระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วทำไปไม่ได้ จึงหยิบฉวยเอาเฉพาะของศาสนาพราหมณ์ แต่เอาคำสอนของศาสนาพุทธไป ในเรื่องไอ้ปรัชญาหมายความว่าเอาตัวผลไป เช่นทำงานโดยจิตว่างปล่อยวางตัวกูของกูเหล่านี้เป็นต้น หรือว่าการที่ว่า ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาก็เป็นคำพูดของพระอริยเจ้าทั้งนั้น ไม่มีใครเป็นผู้เกิดไม่มีใครเป็นผู้ตาย ไม่มีใครเป็นผู้ลุถึงอะไรทำนองนี้ นี่แหละคือว่าเป็นปรัชญาของพวกฝ่าย ประเทศญี่ปุ่นมั่งประเทศจีนมั่งจึงทำให้ศาสนาพุทธของเรา มัวหมองลง หมายความว่าพวกเรียนจำนี่ก็เป็นพิษเป็นภัยให้พุทธศาสนา ให้พุทธศาสนาของเรานี้คือว่าต่ออายุในทาง ปฏิบัติให้ลุถึงไว้ มรรคผลนิพพานตั้งแต่โสดา สกทานาคามีถึงพระอรหันต์ไม่ได้เลย ทั้งทั้งที่บางคนก็ตั้งใจดีอยู่ดอก อันนี้หลวงพ่อจะ หลวงพ่อจะเปรียบเทียบหรือว่าพูดให้ฟังว่า คนทั้งหลายรวมทั้งตัวพวกเราด้วย เมื่อเห็นไอ้ผู้ที่ทรงผ้ากาสาวพัสตั้งแต่ก่อนนะ ตั้งแต่สมัยก่อนเรายังไม่บวชเราจะมองเห็นพระภิกษุสงฆ์องค์พระเจ้านี้ คงจะมีความสุขร่มเย็นในเพศผ้ากาสาวพัส เรานึกไปอย่างนั้นหลวงพ่อคนหนึ่งคนหนึ่งก็นึกไปอย่างนั้น เมื่อเข้ามาสัมผัสแล้วความเร่าร้อนกระวนกระวาย อนุสัยเดิมมันก็ติดตามมาเหมือนเดิม รวมทั้งเราที่ว่าการออกบวชเราไม่ได้มุ่งเพื่อจะชำระล้าง หรือว่าเอาภพชาติเป็นชาติที่สุดท้ายอีกประการหนึ่ง หรือไปติดในทางที่ว่าเขาเล่าลือว่าองค์โน้นมีศรัทธาไอ้มีฤทธาศักดาเดชอะไรทำนองนี้ เราก็เชื่อไปอย่างงมงายซะ จึงไปติดอยู่เพียงแค่นั้น ทีนี้การประพฤติปฏิบัติจึงจึงขึ้นอยู่กับแต่ละสำนักจะบัญญัติขึ้นมา ก็ไปติดอยู่เพียงแค่นั้นอีกฉะนั้นศาสนาในศรีลังกา เรียกว่าศรีลังกาวงอะไรทำนองนี้ประเทศจีน มาศึกษาเอา